เช้าวันนั้นไอ้สายตื่นสายกว่าธรรมดาเพราะฤทธิ์ที่ตอกเหล้ากับเกอเก่าผู้สมสารมาพึ่งวิชาผ่าตัดแบบชาวป่าของมันค่ำวันวานหนักข้อไปหน่อยพอลุกขึ้นมันรีบไปคว้ากระโหลกตักน้ำที่ตุนไว้บนกระท่อมดื่มแก้ระโหยเสียอึกใหญ่ไอ้จันยังนอนกลิ้งขี้ทูดอยู่บนพื้นกระดานเหมือนคนไม่มีวิญญาณกระสอบขาด3-4 ผืนที่ใช้เป็นผ้าห่มต่อต้านความหนาวเยียบของอากาศตอนกลางคืนหลุดลุ่ยจากล่างกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทางใส่ก้มลงพิจารณาอาการคนไข้ของมันอย่างใกล้ชิดพบว่าไอ้จันยังคงมีลมหายใจโรยๆอยู่รอยแผลที่มันผ่ากระสุนออกมาเอาสมุนไพรโปะไว้ทั้งสองแห่งมีลักษณะบวมเป่งด้วยการอักเสบอย่างน่ากลัวแต่ฤทธิ์ยากลางบ้านดูเหมือนช่วยห้ามเลือดได้ชะงัดพอใช้มิฉะนั้นเราก็น่ากลัวคนไข้จะเอาชีวิตมาทิ้งไว้เสียที่นี่เพราะฝีมือศัลยแพทย์ผู้ไม่เคยผ่านการร่ำเรียนศึกษาวิชาผ่าตัดจากไหนเป็นแน่แท้ พอเห็นว่าไอ้เกลอยังอยู่ให้เป็นที่รกแผ่นดินต่อไปได้ใส่ก็ยิ้มด้วยความภูมิใจในฝีมือผ่าตัดของตัวเองมันปล่อยให้ไอ้จันนอนต่อไปโดยไม่รบกวนฟ้าเริ่มจ้าด้วยแดดแผดกล้ายิ่งขึ้นมันฉวยสวิงเล็กติดมือแล้วโดดลงจากกระท่อมตั้งใจจะไปช้อนปลาที่หัวคุ้งลำธารเอามาสับละเอียดใส่เกลือใส่ข้าวคั่วใส่พริกให้รสแซ่บจัดทำปลาแดกไว้คลุกข้าวเป็นอาหารรายการพิเศษวันนั้น ความเป็นอยู่ในป่าลึกของเดนคนคนนี้พึ่งพาอาศัยผลิตผลในป่าประทังชีวิตเรื่อยมาแบบนี้ร่วมขวบปีแล้วว่าที่จริงความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในธรรมชาติก็ไม่ทำให้มันถึงกับอดอยากเอาเสียเลยทีเดียวแม้บางทีข้าวขาดมือสัตว์ป่าที่มีอยู่ชุกชุมหัวเผือกหัวกลอยยังเป็นอาหารช่วยให้มันยังชีพอยู่ได้ถึงขนาดไม่มีอะไรกินเลยคงไม่มีหน่อไม้สดหรือกล้วยป่าดิบๆตัดเอามาเคี้ยวเล่นก็ยังทำให้คนเรารอดตายไปได้วันหนึ่งวันหนึ่งเหมือนกัน แต่ใส่ใช่ว่าจะนิยมใช้ชีวิตหมกอยู่ในป่าดงพงไพรเป็นทาซานในหนังฝรั่งที่มันเคยดูเมื่อตอนเด็กๆเสียเมื่อไหร่มันต้องมาจมตัวอยู่ในความอ้างว้างและความน่าเบื่อหน่ายนี้ด้วยความจำใจชัดๆวันหนึ่งถ้าโชคดีมีมาอย่างที่เพลงสาธุการสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยว่าไว้เกิดมีคณะนักล่าสัตว์หรือนักนิยมไพรหลงหลุดเข้ามาแถวนี้มันวางแผนการไว้แล้วว่าต้องใช้ยุทธวิธีจี้ปล้นโดยการจู่โจมไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวเอาดื้อๆคนพวกนั้นต้องมีทรัพย์สินเงินทองติดตัวมาบ้างแน่ละทรัพย์สินที่มันตีปล้นได้นั่นแหละจะเป็นปัจจัยและเป็นกำลังใจให้มันกล้าทิ้งป่านี้ออกสู่อารยธรรมชาวเมืองเสียทีถึงแม้มันจะเป็นมนุษย์ที่กฎหมายตามล่าตัวอุตลุดแต่ครั้งก่อคดีล่องฝิ่นแล้วเอาปืนกราดพวกสายตรวจลงไปดิ้นกระเดวเป็นแถวที่ปากแม่น้ำกกครั้งนั้นมันยังมีความหวังเฉกเช่นสาธุชนทั้งหลายเหมือนกันความหวังจะได้เพ่นหนีจากท้องถิ่นนี้ล่องไปให้ไกลที่สุดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ณที่ใดที่หนึ่งซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นใครมีชนักอะไรปักคาอยู่กับหลังนั่นคือสิ่งที่ไอ้สายนอนก่ายหน้าผากฝันอยู่ทุกวันคืน มันดุ่มด้นล้อฝั่งลำธารเรื่อยมาจนทะลุถึงคุ้งที่เป็นลำน้ำโจรที่นี่ชุกชุมไปด้วยปลาตัวขนาดย่อมย่อมมีสีประหลาดราวกับสายรุ้งยิ่งในตอนเช้าแดดสาดผ่านร่มไม้ลงมากระทบน้ำทำให้ลำธารที่มีความลึกขนาดลงไปลุยแล้วสูงแค่เอวเป็นอย่างมากสายนั้นจะดูใสแจ๋วจนเห็นก้อนกรวดก้อนหินที่ปูอยู่เกลื่อนกลาดละเกะละกาข้างใต้ได้ถนัด ปลาเหล่านี้ในธรรมชาติว่ายทวนน้ำตลอดเวลาโดยเฉพาะตอนไหนที่แควนั้นเป็นน้ำโจรคือน้ำพัดพุ่งจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเจ้าปลาที่ขยันขันแข็งจะชุมนุมกันอยู่ตรงนั้นเป็นฝูงใหญ่แต่ละตัวพยายามดีดดิ้นสะบัดร่างของมันฟันฝ่ากระแสเชี่ยวกรากของน้ำเพื่อขึ้นไปให้พ้นช่วงน้ำโจรตอนนั้นยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตรงจุดที่ว่านี้แหละไอ้สายสามารถใช้สวิงกวาดช้อนเอาวัตถุดิบธรรมชาติไปทำปลาแดกหรือปลามัมกินได้อย่างอิ่มหมีพีมัมอยู่บ่อยๆถูกละรสชาติปลาในลำธารตามป่าดิบเช่นนี้ถึงเนื้อมันจะชืดกร่อยไม่ค่อยมีคาวมีมันแต่อาศัยคั่วข้าวให้ไหม้เกรียมจัดคลุกลงไปมันก็เป็นอาหารโอชารสเท่าที่จะแสวงหาได้ในพงไพรเช่นนี้ทีเดียว ขณะกำลังขมีขมันช้อนปลาอย่างมันมือหูไอ้ใสที่ชินต่อความสงบสงัดของโลกชัดมานานก็พลันแว่วเสียงสัญชาตญาณเตือนให้รู้ทันทีว่ามีความผิดแปลกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในพงไพรนั้นแล้วมันเป็นเสียงที่แว่วมาตามสายลมไอ้ใสชะงักนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วลุยน้ำขึ้นตลิ่งโยนสวิงในมือทิ้งด้วยความว่องไวเกือบเป็นน้องลิงมันปีนขึ้นไปบนต้นลกฟ้าขาวที่ยืนโดดเลียดยอดสูงเลี้ยวสู่ฟ้านั่นจากความสูงของยอดไม้ใหญ่มันสอดสายสายตาไล่ตามแนวคดเคี้ยวลำธารออกไปที่สุดก็ได้เห็นม้าสามตัวกำลังเจาะทางตรงเข้ามาอย่างช้าๆ ใส่ลู่ตัวลงจากต้นลกฟ้าขาวเร็วยิ่งกว่าขาปีนขึ้นไปเสียอีกพอทิ้งตัวย่อลงสู่พื้นดินมันฉวยสวิงในมือวิ่งแนวกับกระท่อมปลาแดกปลาม่ำที่คิดจะทำรสแซบกระเด็นออกจากสมองมันทันทีพอพรวดขึ้นสู่ตัวกระท่อมพบไอ้เกลือจานนั่งตัวสั่นด้วยพิษไข้กระสอบเก่าๆเหล่านั้นถูกใช้คลุมหัวคลุมหูจนดูเกือบไม่ใช่ผู้คน ได้เรื่องแล้วเกยใส่ร้องคราวนี้ถ้าไม่ใช่ลาภลอยก็ต้องเป็นความซวยของเองละข้าบรมทีเดียวอะไรกันวะใสเองทำท่าเหมือนถูกผีป่าหลอก ข้าเห็นคนสามคนขี่ม้าตรงมาทางนี้ถ้าไม่ใช่พวกนักล่าสัตว์หรือพวกค้าของเถื่อนก็น่าเป็นพวกพ่อมึงอะที่อำเภอเขาออกมาตามหามึงด้วยความคิดถึงนั่นแหละวะ จันแทบหายจับไข้ด้วยความตกใจ มันมีอาวุธมาด้วยหรือเปล่าข้ามองไม่เห็นถนัดพวกมันอยู่ไกลลิบแต่มาด้วยกันสามคนแน่สิยิ่งกว่าแน่แล้วมึงจะให้กูทำยังไงดีใสเอ้ยเจ้าของกระท่อมไม่ตอบมันปราดไปที่ถุงย่ามเก่าที่แขวนไว้ข้างฝามันกระชากออกมาเทสิ่งที่ซุกอยู่ในถุงลงกับพื้น สิ่งแรกที่กลิ้งหลุนๆออกมาคือระเบิดมือลูกหนึ่งนอกนั้นเป็นกระสุนลูกซองอีก10 กว่านัด มันมากันสามพวกเรามีสองเรื่องของเรื่องก็ต้องต้อนรับกันด้วยน้อยหน่าเหล็กตามธรรมเนียมใส่หยิบระเบิดมือขึ้นลูบคลำ เองพอออกศึกไหวไม่ไหวจันข้าคิดว่าข้าไหว งั้นเองเอาผลไม้เปลือกแข็งนี่ไปสำหรับข้ามีปืนปัสตันสมัยปราบพวกกบฏเงี้ยวเข้าตีเมืองเชียงแสนอยู่กระบอกหนึ่งแม้มันจะแก่แม้มันจะเก่าไอ้เท่ากระบอกนี้มันก็ดุมันผีตายโหงเข้าสิงแล้ววะ มันส่งน้อยหนาเหล็กให้ไอ้จันตัวมันลากเอาปืนยาวโบราณจากใต้เสื่อออกมาบรรจุกระสุนลงไปส่วนนัดอื่นๆที่เกลื่อนพื้นมันรวบลงกระเป๋ากางเกงจนหมด เราจะตั้งป้อมสู้กับมันบนเรือนเหรอวะใส ไอ้บ้าขึ้นมากลักสู้ศัตรูบนเรือนเรามันก็กระบือเต็มทีสิวะสมองข้ามียุทธวิธีเด็ดๆเตรียมไว้แล้วตามข้ามาเดี๋ยวเองจะได้เห็นว่าคนอย่างข้ามันหัวเสแค่ไหน มันโดดลงจากกระท่อมเพ่นแผ่วไปพร้อมปืนยาวคู่มือจันสลัดกระสอบออกจากล่างลุกขยกขยเยกโผเพตะเกียกตะกายกระไดเตี้ยๆตามหลังไปด้วยน้อยหน่าเหล็กสมบัติมีค่าของไอ้เกลอถูกหิ้วติดอยู่กับมือห่างตัวกระท่อมมาได้ร่วม29ใส่ก็หยุดแล้วคุยฝูง ข้าจะตั้งแนวตลบหลังไอ้พวกนั้นตรงนี้นี่เป็นยุทธวิธีแบบกำแพงไฟที่ข้าคิดวางแผนไว้นานแล้วชื่อยังกับป้อมกลในพงศาวดารจีนเชียวนะมึงงั้นสิว่าไอ้เพื่อนรักวิธีสร้างกำแพงไฟของข้าไม่ยากอะไรเลยไม้ไผ่แห้งสุมเข้าเป็นแนวใบไม้แห้งโรยทับพอไอ้สามคนใส่มาล้ำเขตข้าแอบซุ่มตรงนี้จุดไม้ขีดเผาแม่งให้ไฟลุกมาเห็นไฟสันดานมันก็ต้องตื่นมันตื่นก็พยศหกหน้าดีดหลังตอนนี้จะเอาปัสตันกดเปรี้ยงแม่งเข้าให้สำหรับเองโน่นไปซุ่มตรงจุดนู้นหากพวกมันไม่สิ้นฤทธิ์ง่ายๆเองก็เอาน้อยหนาเหล็กซัดถวายเข้ากลางวงแต่ระวังให้ดีนะเว้ยตอนขว้างต้องหลบหลังต้นไม้หนาๆหน่อยแล้วนอนราบไปกับพื้นสะเก็ดไอ้ลูกตาติ้งโหน่งพันนี้ไม่เข้าใครออกใครด้วย นักเลงพิการพยักหน้างึกๆอย่างเห็นด้วยว่ายุทธวิธีของเกอเก่าแยบคายไม่ใช่เล่นการล่อหลอกให้ศัตรูหลวมตัวถลำลึกเลยกำแพงไฟเข้ามาแล้วดักยิงจากข้างหลังสำทับด้วยระเบิดมือข้างหน้าอย่างนี้อย่าว่าแต่สามเลยต่อให้แห่กันมาสักครึ่งโหลก็ยังมีทางเผด็จศึกให้ล้มระเนระนาดลงได้ ใส่วางปืนยาวพิงทับไว้กับโคนไม้แล้วคว้ามีดพระหัวปลดลี่เข้าฟันกอไผ่ป่าที่ตายซากเหลืองเซียวอยู่แถวนั้นด้วยกำลังอันมุทะลุมันรู้ว่าเวลาทำการศึกใกล้เข้ามาทุกทีแล้วจะมัวชักช้าโอ้เอ้ด้วยการฝอยอยู่ไม่ได้ขณะที่คมพระตะลุยลงบนไผ่ป่านกฝูงใหญ่ที่ยึดเอาที่นั่นเป็นที่พำนักก็บินฮือพรึบพรับขึ้นสู่อากาศด้วยความตกใจ ม้าทั้งสามวิ่งระเห็จระเหินมาบนเส้นทางอันยากลำบากเพราะป่าดิบแถบนั้นระเกะระกะรกชัดบางครั้งเถาวัลย์ยาวๆห้อยลงขวางหน้าจนม้าถึงกับตื่นผงะไปตามๆกันก็มีอย่างไรก็ดีด้วยความชำนาญของแผนผู้ขับขี่นำหน้าการเจาะทางเข้าสู่ความลึกกลางป่าจึงสามารถคืบเลื่อยไปได้ทีละนิดทีละนิดนอกจากความกังวลในความปลอดภัยของเพลีภูหลวงผู้กลายเป็นอีกชีวิตหนึ่งซึ่งเขาต้องรับผิดชอบไว้ด้วยความหนักใจแล้วแผนยังอดรู้สึกไม่ได้ว่าการค้นคว้าตัวผู้ต้องหาสำคัญรายนี้ไม่ผิดอะไรกับการค้นหาเข็มในมหาสมุทรตรงไหนสายตาเขากวาดแกว่งไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังตลอดเวลาไม่เพียงแต่กลัวว่าจันอาจซุ่มอยู่ที่หนึ่งที่ใดในความหนาทึบของแมกไม้เท่านั้นสัตว์หลายจำพวกเสือหรือกระทิงป่าแม้กระทั่งงูก็อันตรายร้ายกาจแฝงตัวอยู่ตลอดทางครั้นแล้วสายตาแผนก็สะดุดภาพภาพหนึ่งเข้าอย่างจังมันเป็นภาพนกป่าฝูงหนึ่งบินว่อนแตกฮือขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างปุบปับด้วยอาการบินระยิบระยับของมันแสดงว่ามันต้องตกใจในอะไรที่ผิดปกติในป่าลึกตรงนั้นสักอย่างเขารั้งม้าให้หยุดทันที เมื่ออีกสองคนพาม้าวิ่งมาเทียบข้างแผนชี้ภาพนกที่กำลังแตกตื่นและเห็นลิบๆให้ดูตรงนั้นต้องมีอะไรสักอย่างเขาพึมพำธรรมดานกไม่ตื่นสัตว์ป่าอื่นเพราะมันอยู่ด้วยกันจนชินแล้วแสดงว่าตรงนั้นต้องมีคนทำอะไรอยู่ ไอ้จานาซุ่มตรงนั้นหมู่หอมออกความเห็น ตรงกับที่ฉันคิดทีเดียวแล้วเขาก็ชำเลืองไปทางเพลีผมว่าคุณหยุดรอเราแถวนี้ดีกว่าผมกับบุงหอมสองคนเข้าไปเองหล่อนส่ายหน้าริมฝีปากเม้มขึ้นเป็นเส้นตรงบ่งบอกความดื้อดึงหัวรั้นเหงื่อเกาะชุ่มอยู่บนหน้าผากและแก้มเหมือนละอองน้ำค้างเกาะอยู่บนกลีบกุหลาบขาวในตอนเช้าตรู่มันทำให้แผนมรกตถึงกับต้องคำรามออกมา ผ่าสินี่ถ้าคุณเป็นผู้ชายผมเรียกลงจากหลังม้าแล้วต่อยกันให้สลบไปข้างหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยจริงๆหล่อนกลับตัดบทด้วยการชี้มือไปข้างหน้ารีบไปดีกว่าอย่ามัวพูดล่ำไรมัวพี่โยกพี่เกณฑ์อยู่อย่างนี้เดี๋ยวไอ้เวรนั้นเปิดไปเสียอีกหรอก เขาเห็นว่าไม่มีทางจะเอาชนะความดื้อที่มั่นคงยิ่งกว่าภูผาหลวงของหล่อนได้จึงเปลี่ยนวิธีการใหม่เป็นขอรอมชอมด้วยดีเอาอย่างนี้ได้ไหมเพรีเมื่อเราสามคนเข้าใกล้ที่นั่นคุณรับรองว่าคุณจะอยู่หลังท้ายที่สุดและคุณจะอยู่ห่างจากม้าตัวกลางอย่างน้อยสักเส้นหล่อนพยักหน้าตกลงแล้วชักปืนออกมาตรวจกระสุนอีกครั้งก่อนที่แผนจะกระตุ้นม้าเขาให้ออกวิ่งนำหน้าขบวนได้ยินเสียงเขาร้องสั่งหมู่หอมอีกครั้งว่าอย่าลืมเห็นอะไรผิดปกติยิงใส่เข้าไปทันทีฉันจะนำไปข้างหน้าแล้วระวังด้านขวาหมู่คอยจับตาด้านซ้ายให้ดี ขณะที่ม้าทั้งสามเริ่มเคลื่อนลุดหน้าอีกครั้งทางด้านกระท่อมโจรป่าไอ้ใสก็ได้ปาฏิหาริย์ขึ้นไปโหนอยู่บนยอดลกฟ้าขาวอันสูงชะลูดเพื่อทำการสอดแนมเป็นคำลบสองมันใช้มือป้องแสงแดดไม่ให้แทงเข้าตาครั้นแล้วกูลงมายังเกลอจันที่แงนเธออยู่ข้างล่าง
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วยเว้ยให้ลากเลือดวันนี้เห็นจะมีลาบใหญ่ได้สัตว์สองขาหน้าตาจุ๋มจิ๋มมาเลี้ยงไว้กกเล่นละมึง
ไอ้พวกผู้ชายหน้าตาเป็นไงวะ จันร้องถามด้วยใจเต้นระทึกมันอยากรู้นักว่าไอ้ใครหนอที่อาจหาญบุกป่าทึบเข้ามายังบัดซบเช่นนี้
ผู้ชายสองตัวหน้าตามันก็เหมือนหน้าคนเราหรอว่าไม่ใช่เทวดายักษ์มารที่ไหนแดกลูกตะกั่วเข้าไปก็สบายองค์เหมือนกันทั้งนั้นแหละนะกูว่า
ด้วยความไวชนิดที่ลิงเองแทบต้องอายเอาทีเดียวไอ้สายไต่เดียจากยอดลกฟ้าห้อยโหนลงสู่โคนต้นแล้วโยนตัวทิ้งยอดลงสู่พื้นดินมันตรงไปเก็บพลาหัวปลดเหวี่ยงเข้าซ่อนในกอหวายเพื่อไม่ให้พวกที่กำลังล่วงล้ำเข้ามาพบเข้าเป็นที่สะดุดลูกตามันกล่าวว่าแผนการของมันจะกลายเป็นหมันเป็นเสียก่อนถ้าพวกนั้นเห็นครั้นแล้วมันก็สั่งเกอจันด้วยซุ้มเสียงอันเด็ดขาดราวกับแม่ทัพบัญชาการพลไพร่ในสนามรบ
มึงหลบไปซุ่มทางโน้นดีกว่าโน้นตะเคียนใหญ่เยื้องๆกระท่อมมึงเห็นแล้วใช่ไหมตะเคียนต้นนั้นแหละจะเป็นป้อมทองแดงอย่างดีป้องกันมึงได้พอไอ้สามคนนั้นมันล้ำเข้ามาเดี๋ยวกูอยู่ทางนี้จุดไฟมาตื่นแล้วกูยิงทันทีแต่ถ้ากูเอาไม่อยู่มึงรีบเอาน้อยหนาเหล็กส่งให้มันแดกไม่ต้องฟังเสียงกูเชื่อไว้พวกนี้ไหนๆบุกป่าทั้งทีต้องมีปืนติดมือมาแน่มันคงไม่ยอมให้กูซัดเอาข้างเดียวง่ายๆหรอกนะ
เฮ้ยเป็นชีวิตอีนางผู้หญิงไว้สักคนไม่ดีแล้วเพื่อนเอ้ยอย่างน้อยมันคงทำให้ป่านี้เกิดความงดงามชื่นบานหรรษากับเราสองคนได้ทีเดียวนะเว้ย
มึงนะมึงไอ้จันไอ้ชิบหายเจ็บจนจะเดินไม่ไหวยังมึงอาจตีสำนวนชวนให้กูลากจะพุง
ช่วยไม่ได้เรื่องสัมบัติสำนวนกูมันมีวิญญาณจินตกวีอยู่นี่ว่าคิดดูให้ดีเถอะว่าพวกเราต่างก็อดแห้งอดแล้งกันมานานเมื่อของข้าวของหวานที่เคยชอบใส่สำรับมาเทียบตรงหน้าเราจะโง่ถึงกับเตะสำรับให้มันหกไปเชียวเลย
เรื่องหน้าที่จริงกูคิดไว้ก่อนมึงพ่นออกมาแล้วกูคิดตั้งแต่กูอยู่บนยอดไม้นั่นแล้วเว้ยแต่เรายังไม่รู้อีผู้หญิงคนนี้มันเป็นของคาวของหวานแล้วมันเป็นยาพิษหากมันเกิดมีฤทธิ์กูเห็นว่าฆ่าแม่งทิ้งสบายใจกว่า เอาไว้ดูกันให้เห็นซะก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็แล้วกัน
จันสรุปยังไม่ค่อยเต็มเสียงนักในวิธีแก้ปัญหาของเพื่อนของมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวปัญหานั้นเป็นผู้หญิงเอาเสียด้วยสิ ฝูงนกป่าที่บินว่อนแตกตื่นอยู่บนท้องฟ้าเป็นจุดดำๆเมื่อกี้สงบลงแล้วและม้าสามตัวก็คืบใกล้จุดที่มันฮือเข้าไปทุกขณะพอถึงโค้งลำธารตรงที่เป็นคุ้งน้ำโจรแผนที่นำหน้าก็รั้งม้าให้หยุดหันไปโบกมือเป็นเชิงเตือนหมู่หอมให้รู้ตัวว่ากำลังเข้าเขตไม่น่าไว้วางใจแล้วพร้อมกันนั้นก็ทำสัญญาณไล่เพลีภูหลวงให้ถอยม้าห่างจากหมู่หอมไปเป็นระยะทางตามที่ได้ตกปากรับคำกันเป็นมั่นเหมาะ ไม้สาวแสดงอาการอิดเอื้อนยังคนไม่ยอมทิ้งความหัวดื้อง่ายๆอยู่นิดหนึ่งแต่ครั้นแล้วท่าทางเอาจริงเอาจังของคนพเนจรที่หล่อนหลงรักก็ทำให้หล่อนยอมเชื่อฟังแต่โดยดีแม้กระนั้นสีหน้าของหล่อนตอนนั้นก็ยังอดกระเงากระงอดเป็นความแสนงอนอย่างน่ารักไปเสียไม่ได้ เมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างทางกองหลังอยู่ในระเบียบตามที่เขาต้องการแล้วแผนก็กระตุ้นม้าให้มันโผนต่อไปมือซ้ายกุมบังเหียนมือขวากำปืนเขารู้ว่าตัวเองขณะนี้ตกอยู่ในฐานะเสียเปรียบเต็มประตูหากศัตรูจะซุ่มยิงออกจากที่ซ่อนข้างทางย่อมทำได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากความรกชัดของแมกไม้ย่อมเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายปองร้ายอย่างที่สุดในขณะที่โดยมุมกลับแล้วมันกลับกลายเป็นโทษต่อเขาไปเสียชีพแต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเขาจำเป็นต้องเอาชีวิตตนเข้าเสี่ยงทั้งที่รู้ดีรู้ชั่วอยู่เต็มอก แผนไม่ปล่อยให้อาชาไนยที่เขาขับขี่อยู่วิ่งจนเร็วเกินไปนักเขาบังคับให้มันย่อย่างไปอย่างช้าๆเจ้าม้าตัวนี้รู้สึกกำลังขามันไม่ค่อยดีมีอยู่หลายครั้งที่มันสะดุดและพลาดทางโดยเฉพาะตอนที่ขรุขระและต้องเฉียดกลายลับไปตามกอหนามอันแหลมคมเขาอดคิดไปถึงเจ้าสีนินเพื่อนคู่ชีพที่เคยสมบุกสมบันฝ่าฟันอันตรายกันมานับครั้งไม่ถ้วนไม่ได้นี่ถ้าม้าตัวนี้เป็นเจ้าสีนินที่ทรหดและมีความฉลาดเป็นเยี่ยมความหนักใจของเขาจะเบาโล่งไปเหมือนถูกหารด้วยสองเป็นอย่างน้อย ครั้นแล้วสายตาที่พุ่งกลาดไปข้างหน้าเหมือนเครื่องเรดาร์ก็พลันแลเห็นหลังคากระท่อมปลูกป่าหลังหนึ่งซุกตัวลำไรในดงไม้อันร่มครึ้มความสะดุ้งใจทำให้เขาสะดุดอารมณ์ทันทีใครนะมันช่างบ้าถึงขนาดแอบมาสร้างกระท่อมห้อมหออยู่กลางดงลึกอันเร้นลับเช่นนี้พวกชาวป่าที่มีอาชีพทางล่าจับสัตว์ไปขายในเมืองหรือพวกลักลอบตัดไม้เถื่อนโดยไม่มีสัมปทานในบริเวณป่าไม้เขตนี้ไม่เคยนึกขยันพอจะดั้นด้นเข้ามาดูแลหมาวิ่งแซะทางเรื่อยไปขณะที่ความสงสัยของแผนก็ทวีขึ้นมันผ่านไผ่ป่าที่ตายซากและไม้แห้งที่สุมกันไว้พเนินเทินทึกลึกล้ำเข้าไปและความสังเกตอันแหลมคมของเขาก็แลเห็นได้ทันทีว่ากองไม้ไผ่และใบไม้แห้งที่ทับกันอยู่เป็นแนวยาวนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นโดยธรรมชาติได้เลยมันต้องเกิดขึ้นเพราะฝีมือมนุษย์แน่นอนจึงสามารถเป็นรูปเป็นรั้วเป็นลำรองแบบนั้นขึ้นมาได้แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่าควรทำอะไรลงไปกับความสะดุดใจอันนั้นไฟก็ลุกพรึบขึ้นจากใบไม้แห้งที่โปะไว้บนแนวไม้ไผ่แห้งเหมือนผีป่าหรือปู่เจ้าสมิงไพรแกล้งล้อเล่นเสียแล้วยิ่งบริเวณตรงนั้นเป็นที่โล่งโถงลมซึ่งโกรกเข้าตรงช่องว่างพอดีก็ยิ่งช่วยเป่าให้ไฟลุกระพือขึ้นอย่างรวดเร็วเปลวไฟแลบเลียลุกลามตามแนวจนกลายเป็นกำแพงเพลิงที่แดงฉานขึ้นในพริบตา การลุกพุ่งอย่างพรึบพรับของกำแพงไฟทำให้ม้าที่ติดใจสออยู่แล้วพลันตื่นทะลึ่งพรวดพราดจนอำนาจบังเหียนบังคับมันไว้แทบไม่อยู่มันผกผันตัวสั่นเทาด้วยความกลัวไปข้างหน้าฝีเท้าเตลิดเปะปะมีหนำซ้ำยังพยศหักหน้าดีดหลังเพื่อสลัดคนอยู่บนหลังให้หลุดกระเด็นออกไปเพื่อน้ำหนักตัวมันจะได้เบาลงในการเผ่นหนีให้พ้นไฟที่มันกลัวเสียด้วยแต่เข่าทั้งสองของแผนหนีบสีข้างมันไว้เหนียวแน่นขณะที่เขาใช้ความชำนาญทุกอย่างไม่ให้ตัวเองปลิวหลุดไปจากอานนั่นเองเสียงกัมปนาทขนาดฟ้าผ่าย่อยๆก็ดังเปรี้ยงป้างขึ้นเคราะห์ดีผีคุ้มจริงๆม้าที่เต้นหน้ากระตุกหลังอยู่ตลอดเวลาด้วยความตื่นไฟในตอนนั้นช่วยทำให้ร่างเขาแทนที่จะเป็นเป้านิ่งกลับเป็นเป้าที่ส่ายซ้ายส่ายขวาเคลื่อนที่อย่างวุ่นวายอยู่ทุกวินาทีกระสุนลูกซองที่ไอ้ใสผู้ซุ่มอยู่หลังกำแพงเพลิงซัดเข้าใส่จึงลอยกระจายผ่านเข้าไปอย่างหวุดหวิดเจ้าม้าตัวนั้นยิ่งได้ยินเสียงสนั่นของปืนก็ยิ่งตื่นหนักเข้าไปอีกหลายเท่ามันผงาดขาหน้าทั้งสองลอยขึ้นสู่อากาศอ้ากลามแผดเสียงร้องยังขวัญกระเจิงพอสิ้นเสียงร้องขาหน้าหวบลงสู่พื้นดินขาหลังดีดลอยขึ้นทันทีการกระดกตัวอย่างกระทันหันของมันทำให้ผู้อยู่บนหลังแทบหัวทิ่มปิวหลุดจากอานลงไปหม่งโลกคอหักเอาเลยทีเดียวหากคนคนนั้นไม่ใช่นายแผนมรกตผู้ชินต่อการตื่นพยศของสัตว์สี่ขาประเภทนี้มาแล้ว แผนยังสามารถก่อตัวติดใจอยู่กับอานได้เหนียวแน่นจริงๆเสียงกระสุนลูกซองนัดที่สองซัดตูมผ่านมาอีกดูเหมือนผมบนหัวเขาจะลุกชันด้วยความตระหนกสุดขีดของประสาทไปแวบหนึ่งแม้ไม่มีร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเสียวแปลบด้วยความเจ็บนั่นแสดงว่าคนที่ดักซุ่มยิงเขาแบบหมาตาฟางรอบกัดข้างหลังอาจแม่นเฉพาะเป้านิ่งเท่านั้นก็เป็นได้ใจเขาชื้นขึ้นอีกนิดหนึ่งเมื่อรู้ว่าฝีมือศัตรูที่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นหน้ามันไม่แน่เท่าไหร่หรอกแต่ม้าตอนนั้นมันตื่นเสียจนลังไว้ไม่อยู่เสียแล้วมันห่อเตลิดไม่รู้เหนือรู้ใต้ไปข้างหน้าแล้วยังดันแหกกรามแผ่เสียงหลงออกมาไม่ขาดปากมันพาเขาพุ่งไปทางตะเคียนดงต้นใหญ่ทันใดนั้นแผนก็เห็นใครคนหนึ่งโผล่ลับๆล่อๆจากหลังโคนตะเคียนเฒ่าต้นนั้นดูไม่ผิดกับกอริลลากำลังแยกเขี้ยวหลายกว่าอะไรทั้งหมดทั้งมวลไพรตัวนั้นมีลูกระเบิดมือควงล่าด้วยท่าทางเหมือนบ้าเลือดแผนจำใบหน้าอสูรตนนั้นได้แม่นยำเท่าๆกับใบหน้าของเขาเองไอ้จันมันจะเป็นใครไปไม่ได้ไอ้จันคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้มันกำลังใช้ฟันกระชากสลักนิรภัยแล้วเงื้อน้อยหนาเหล็กเก่งคอทำท่าจะคว้างมาทางเขากล้ามเนื้อทุกส่วนไวพอๆกับความคิดแผ่นสปริงตัวเด้งจากหลังม้าใช้เท้าถีบสะโพกอาชาตื่นไฟตัวนั้นเสือกตัวเองออกสู่อากาศว่างเปล่าเต็มแรงร่างเขาลอยลิ้วล่นโครมลงในลำธารแต่ก่อนที่จะคว้างลงกระทบผิวน้ำนั้นปืนในมือเขาส่องเปรี้ยงไปทางตะเคียนชราต้นนั้นอย่างรวดเร็ว จะว่าแม่นเหมือนผีจับวางก็เห็นจะไม่ผิดนักลูกตะกั่วนัดนั้นจ่อเข้าต้นแขนไอ้จันเหมาะเหม็งมันล้มฟุบอยู่แทบโคนตะเคียนในพริบตาพร้อมๆกับที่ไอ้จันทรุดฮวบลงไปเสียงผลไม้เหล็กก็กัปนาตขึ้นสนั่นป่าแผนทุ่มตัวลงสู่ท้องลำธารเพื่อหลบรัศมีกระจายของระเบิดมือลูกนั้นควันสีดำเมื่อมลอยคลุ้งอยู่ทั่วบริเวณไม้ไล่รอบๆแลกกระจุยไปด้วยสะเก็ดระเบิดพอควันจางลงแผนโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำภาพที่เขาเห็นแทบทำให้สิ้นสติในบัดดล